สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด เริ่มก่อตั้งและจดทะเบียนตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 เดิมสหกรณ์มีชื่อว่า สหกรณ์ครูชลบุรี จำกัดสินใช้ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด เมื่อวันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2512 ที่ทำการแห่งแรก ใช้ศาลากลางจังหวัด แผนกศึกษาธิการจังหวัดชลบุรี เป็นที่ทำการสหกรณ์ เมื่อกิจการดำเนินการมีความก้าวหน้า มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คณะกรรมการชุดที่ 23 นำโดยนายสุชาติ ตันหยง ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ในสมัยนั้น ได้ซื้อตึกแถว 3 ชั้น 2 คูหา บริเวณตรงข้ามพระบรมรูปรัชกาลที่ 5 หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ด้วยเงินจำนวน 1,700,000 บาท ต่อมาคณะกรรมการชุดที่ 40 นำโดยนายประเวศ คำหงษ์ ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ในสมัยนั้น ได้ซื้อตึกแถว 3 ชั้นเพิ่มอีก 2 คูหา ซึ่งอยู่ติดกัน ด้วยเงินจำนวน 5,800,000 บาท รวมเป็น 4 คูหา อาคารเลขที่ 55/1-4 ถนนพระเพตรา ตำบลบางปลาสร้อย อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งปัจจุบันได้ปิดทำการไปแล้ว ข้อมูลในปีพุทธศักราช 2554 สมาชิกสหกรณ์มีจำนวนมากถึง 9,373 คน คณะกรรมการชุดที่ 51 นำโดย ดร.สุเทพ ชิตยวงศ์ ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ในสมัยนั้น จึงได้ซื้อที่ดินบริเวณติดถนนสุขุมวิทรวมเนื้อที่ 10 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา ด้วยเงินจำนวน 146,500,000 บาท และได้ทำสัญญาก่อสร้างอาคาร โดยคณะกรรมการชุดที่ 53 นำโดยดร.สุเทพ ชิตยวงศ์ ดำรงตำแหน่งประธานสหกรณ์ในสมัยนั้น หลังจากทำสัญญาก่อสร้างอาคารเรียบร้อยแล้ว สหกรณ์ได้ทำพิธีวางศิลาฤกษ์สำนักงานในปัจจุบัน เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2556 จนมาแล้วเสร็จในปี พุทธศักราช 2559 อยู่ในช่วงคณะกรรมการชุดที่ 56 ซึ่งมีนายประเวศ คำหงษ์ เป็นประธานสหกรณ์ รวมมูลค่าในการก่อสร้าง 108,975,193,000,018 สตางค์ อาคารสำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด มีจำนวน 4 ชั้น ตั้งอยู่ริมถนนสุขุมวิท เป็นอาคารที่มีมาตรฐาน ปลอดภัย มีระบบเซ็นเซอร์ดักจับควันไฟทั่วบริเวณภายในตัวอาคาร มีระบบป้องกันอัคคีภัยที่มีมาตรฐาน มีพนักงานรักษาความปลอดภัยในเวลากลางคืน มีกล้องวงจรปิด CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง และมีพื้นที่จอดรถที่สามารถรองรับรถได้มากกว่า 100 คัน มีการคมนาคมที่สะดวกสบาย ออกแบบด้วยความทันสมัย โดยสามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิก มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น พร้อมทั้งมีมุมกาแฟรับรองสมาชิกที่มาติดต่อขอรับบริการ ตัวอาคารประกอบไปด้วย 4 ชั้นดังนี้ ชั้นที่ 1 ประกอบด้วยศูนย์ประสานงานสมาชิก ห้องรับประทานอาหาร และห้องเก็บเอกสารของฝ่ายต่างๆ ชั้นที่ 2 เป็นบริเวณให้บริการสมาชิกเป็นหลัก ประกอบไปด้วยฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายสินเชื่อ ฝ่ายการเงินและสวัสดิการ ฝ่ายประมวลผล ฝ่ายเร่งรัดหนี้สินและนิติกร ห้องประชุมเล็กแก้วมรกต ห้องรับรองเขียวส่องแสง รวมถึงห้องประธานกรรมการดำเนินการ ห้องผู้จัดการ และห้องรองผู้จัดการคนที่สอง ชั้นที่ 3 ประกอบด้วยฝ่ายบัญชีและพัสดุ ฝ่ายบริหารสำนักงาน ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศ ห้องรองผู้จัดการคนที่หนึ่ง ห้องประชุมพลอยไพลิน และห้องรับรอง ชั้นที่ 4 เป็นบริเวณห้องประชุมใหญ่เพชรน้ำหนึ่ง รวมถึงลานดาดฟ้า ใช้สำหรับรับรองคณะศึกษาดูงาน และบริการห้องประชุมเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิก ในการจัดกิจกรรมต่างๆ การให้บริการด้านสวัสดิการแก่สมาชิก สหกรณ์มีการให้บริการสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือสมาชิกและครอบครัวสมาชิกหลายด้านดังนี้ 1. ให้ทุนการศึกษาบุตรสมาชิก ทุนละ 500 บาท บุตรสมาชิกที่ศึกษาอยู่ตั้งแต่ในระดับชั้นอนุบาล จนถึงปริญญาตรี อายุตั้งแต่ 3 ปี ถึง 25 ปีบริบูรณ์ ให้ได้รับทุนการศึกษาทุกคนที่ยื่นใบสมัครขอรับทุน 2. เงินสวัสดิการสงเคราะห์ศพสมาชิก หากสมาชิกเสียชีวิต เงินจำนวนนี้จะมอบให้แก่ผู้รับผลประโยชน์ของสมาชิกที่ได้ระบุไว้ โดยจำนวนเงินจะให้ตามลำดับอายุการเป็นสมาชิก ตั้งแต่ 60,000 บาท และสูงสุดถึง 300,000 บาท 3. สวัสดิการสงเคราะห์ศพบิดามารดา คู่สมรส และบุตรของสมาชิก จำนวน 2,000 บาท 4. สวัสดิการสงเคราะห์สมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ ได้แก่ อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย หรือภัยธรรมชาติ สหกรณ์พิจารณาช่วยเหลือตามความเสียหาย ตั้งแต่ 5,000 บาท และสูงสุดไม่เกิน 35,000 บาท 5. สวัสดิการรักษาพยาบาลเพื่อสมาชิก โดยจ่ายเงินชดเชยให้กับสมาชิกที่เข้ารับการรักษาพยาบาลเป็นคนไข้ใน อัตราวันละ 300 บาท สามารถเบิกได้ไม่เกิน 30 วันในรอบปี 6. สวัสดิการสงเคราะห์เพื่อเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส สมาชิกที่มีอายุ 80 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นสมาชิกสหกรณ์ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 43 ปี ให้ได้รับเงินสวัสดิการสงเคราะห์เพื่อเกื้อกูลสมาชิกอาวุโส จำนวน 30,000 บาท หากสมาชิกได้รับเงินช่วงอายุ 80 ปีบริบูรณ์ไปแล้ว เมื่ออายุครบ 85 ปีบริบูรณ์ สามารถมารับเงินได้อีกจำนวน 20,000 บาท เมื่อสมาชิกอาวุโสถึงแก่กรรม เงินที่ได้รับไปแล้วนั้น จะไปลดยอดเงินสวัสดิการสงเคราะห์ศพสมาชิกที่พึงจะได้รับตามระเบียบสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด ว่าด้วยการสงเคราะห์เกี่ยวกับศพของสมาชิก 7. สวัสดิการสัมมนาสมาชิก จำนวน 2 วัน 1 คืน เพื่อให้ข้อมูลสมาชิก และให้สมาชิกพบปะกัน เสริมสร้างความเข้าใจระหว่างสมาชิกและสหกรณ์ 8. สวัสดิการโครงการพัฒนาวิชาชีพแก่สมาชิก โดยสหกรณ์ออกค่าใช้จ่ายเพื่อให้สมาชิกได้เรียนทำอาหาร ขนม หรือทำกิจกรรมที่สมาชิกสนใจ เพื่อต่อยอด หารายได้ ทำอาชีพเสริม หรือนำไปเผยแพร่แก่บุคคลอื่นๆ 9. สหกรณ์จ่ายค่าของที่ระลึกให้สมาชิกคนละ 600 บาท โดยคำนวณจากสมาชิก ณ วันที่ 30 กันยายน ในปีนั้นๆ โดยโอนเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยของสมาชิกในเดือนธันวาคมของทุกปี การประชาสัมพันธ์ข่าวสารและบริการอื่น ๆ สหกรณ์จัดส่งสารประชาสัมพันธ์ในทุกๆ เดือน เพื่อให้สมาชิกได้รับข่าวสารอย่างทั่วถึง มีบริการแจ้งข้อมูลข่าวสารผ่านทาง SMS เป็นข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือของสมาชิก มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางด้านโซเชียลมีเดีย ได้แก่ ระบบเว็บไซต์สหกรณ์ สมาชิกสามารถตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวเบื้องต้นผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โดยเข้าตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ www.chtc.com โดยสามารถขอรหัสผ่านส่วนตัวได้ที่สหกรณ์ สหกรณ์มีการจัดตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะสมาชิก เพื่อถาม ตอบ และแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน มีการตอบข้อสงสัยของสมาชิกผ่านทางไลน์ เฟซบุ๊ก ซึ่งบริการด้วยความรวดเร็ว มีการออกหน่วยบริการทุกวันอังคาร ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 อำเภอพนัสนิคม ทุกวันพุธที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 อำเภอบางละมุง และทุกวันศุกร์สิ้นเดือนที่โรงเรียนชุมชนบ้านบางเสร่ อำเภอสัตหีบ ซึ่งสมาชิกมีความพึงพอใจ เนื่องจากมีความสะดวกในการเข้ารับบริการ ด้วยความพร้อมของสถานที่และบุคลากรของฝ่ายต่างๆ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด ได้เล็งเห็นในการให้บริการสมาชิกเป็นสำคัญ สหกรณ์จึงมีการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ยกระดับการดำเนินงานสหกรณ์ให้มั่นคง โปร่งใส บริการรวดเร็ว และตรวจสอบได้ ส่งเสริมให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พัฒนาการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ให้สมกับคำที่ว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครูชลบุรี จำกัด เป็นสถาบันการเงินที่ได้มาตรฐาน จัดสวัสดิการทั่วถึง สมาชิกพึงพอใจ ให้บริการด้วยเทคโนโลยี เป็นศักดิ์ศรีของครูชล